Travel one thousand meters on Choppa เราจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เดินทางเป็นระยะทาง หนึ่งพัน เมตร หรือ หนึ่ง กิโลเมตร อันนี้เป็นภาพ location ของ Choppa หรือเฮลิคอปเตอร์นะคะ เอามาจากเว็บไซต์ fortnite dot gg นะคะ เป็น Interactive Map เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานได้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีในการหาของหาตำแหน่งของ เอ็น พี ซี บ้าง แล้วก็เอ่อไอเทมแปลกๆบ้าง ถ้าไปเราไม่เจอก็ไม่ต้องตกใจนะคะ Spawn rate มันอาจจะไม่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรืออาจจะมีคนที่มาเร็วกว่าเรา แต่ว่า location เนี่ยตามนี้อย่างแน่นอน มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็จะมี choppa จอดอยู่หนึ่งลำนะคะ น้ำมันเต็มถัง พร้อมให้บริการเลย วิธีการเข้าก็เหมือนกับไอยานพาหนะอื่นๆทั่วไปนะคะ มันกด E แล้วก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลย เมื่อกด E เข้าไปแล้วนะคะ choppa มันจะลอยเหนือพื้นอยู่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการจะให้มันขึ้นสูงกดคลิกซ้ายค้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้มันต่ำลงก็กดคลิกขวานะคะ มันจะบินต่ำลง choppa นะคะจะมีความสูงจำกัดและสามารถเข้า rift ได้แบบนี้ด้วย พอขึ้นปุ๊บนะคะ ก็วาร์ปมาจุดสูงสุดของลำนี้ที่มันจะทำได้เลยค่ะ นอกจากการคลิกซ้ายเพื่อให้สูงแล้วคลิกขวาเพื่อให้ต่ำลงแล้วนะคะ กด A ก็จะเป็นการเลี้ยวซ้าย กด D เพื่อเป็นการเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็การ boost ก็คือการเร่งเครื่องนะคะ มันเหมือนกับว่าการให้รถพุ่งไปข้างหน้าค่ะ ก็จะเป็น Shift เอ่อ Shift ปะ โอเค Shift ซ้ายนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งของคนที่บังคับนะคะ หรือว่าอยากจะไปนั่งฝั่งอื่นก็กด left control หรือว่า control ซ้าย กด E เพื่อ exit แต่ระวังนะคะ กดออกกลางอากาศเนี่ยขิดนะ แล้วก็กด B นะคะ loudspeaker คือการเปิดลำโพงค่ะ เพื่อนๆทำการบินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบระยะทาง หนึ่งพัน เมตร ถ้าไม่ชัวร์ว่า หนึ่งพัน เมตรเนี่ยมันแค่ไหน เพื่อนๆก็สามารถปิงที่ใดก็ตามก็ได้บนแผนที่ แล้วก็ให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยไอให้ choppa เนี่ยนะคะ ทำการขับไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอถึง quest เวลาทำจริงๆแล้วเนี่ย ไอระยะมันจะค่อยๆบอกเราขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเองค่ะ อันนี้ทรายลองปักดูนะคะ แล้วก็ลองบินตามดู Choppa มีน้ำมันหมดได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆดูทางขวานะคะ ที่เป็นตัว F อะค่ะ F คือ Fuel หรือว่าน้ำมันนะคะ มันจะมีเกจบอกยิ่งน้อยนะคะ ก็แปลว่าน้ำมันของ Choppa เราเนี่ยเหลือน้อยลงแล้ว จุดที่เป็นสีส้มๆนี่ก็คือแบบใกล้จะหมดถังแล้วนะคะ มันจะมีเสียงเตือนด้วย ถ้าบินบินไปนะคะ เกิดน้ำมันหมดนะคะ หรือว่าโดนยิงจน choppa ระเบิดเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าถ้ามันตกที่พื้นปุ๊บนะคะ เครื่องมันจะระเบิดก็จริง แต่ว่าเราจะไม่โดน fall damage นะคะ แต่เอาจริงๆใจคิดว่ามันควรจะมี fall damage นะ ไม่ว่าจะเครื่องตกด้วยการถูกยิงหรือว่าน้ำมันหมดแบบนี้ ดูนะคะนี่ ลงมาแบบไร้รอยขีดข่วนเลย โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคลิป Fortnite ได้ที่ True Money Wallet หรือ Prompt Pay และถ้าใครอยากจะสนับสนุนแบบต่อเนื่องก็สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้นะคะ ใส่ไปก่อนไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ